ครับ ศูนย์อบรมเยาวชนหมอลำจังหวัดร้อยเอ็ดในเครือกระทรวงวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย นำพามิตรหมอแฟนๆหมอลำทุกท่าน พบและสัมผัสกับศิลปินลำซิ่งหนุ่มจากเมืองร้อยเกิด นี่คือบ่าวเจโชคชัยศักดิ์หงรับใช้ แฟนๆครับ สิบนิ้วยอมือไหว พร้อมจุดธูปเทียนชัย ลูกมาไหว้ พญา ปู หลวงปู่ในวัดกอแก้วเอ็นดู บารมีซอยคำลานน้อยดวงดัง ก้มกราบลงสามครั้ง ลูกสิหาง บินจร ศิลปินแรมร้อนได้มาวอนทางเจ้า เสลภูมิเมืองเข้าแม่น้ำสีไหลผ่าน คนกล่าวขานทั่วลาบารมีท่านแพ้ไกล ลูกหลานเด้ออยู่ไกล หลวงปู่ใหญ่นำสู่ ให้เอ็นดูน้อสงสาร เบิ่งแยง นอลา น้อย เบาเจโชคชัย กล่าวสวัสดีพี่น้อง สวัสดีครับ หลวงปู่ใหญ่วัดเกาะแก้วช่วยดล ลูกอีกคนนึกว่าสงสาร ลูกเกียรติมา ปาฏิหาริย์ หลายครั้ง การงานใจได้สมผล ดังใจหมาย ใหญ่ช่วยบันดลเงินงานช่วยไม่กังวลอยู่ที่คนมีจิตศรัทธา บูชาผู้ใหญ่ไม่เคยลืมเลือน ของเพื่อนใกล้ๆกันทั่วลา สมใจหมายดังใจได้ปรารถนาทุกคนเดินทางเข้ามาไหว้บูชาผู้ใหญ่ ใจดี มาวันนี้โอ้ยทั้งหลายมาไหว้ทั้งหมู่หลวงปู่เอ๋ย นักดูหลานสบีขอให้สิ้นหนังสิ้นรอยขอให้องค์สิ่งดังทองแสงสาดส่องเรื่องรองสมมา คนสาวาผู้ใหญ่ใจดี พระผู้เมืองเสภูมิคำชี ทุกถิ่นที่เอามาขอพรวิงวอนผู้ใหญ่ร่วมกัน พระผู้ภาค ร้อยเกินได้สักผ่านไม่มีขาดเกิน ขอเรียนเชิญสักการะบูชา ลูกมาลาอยู่ด้วยใจเจโชคชัยชายอาสกุลโหง มีการงานไปให้สูงดังโลกสมเจตจำนงลูกมาขอ สามทุ่มสามทุ่ม ก่อนสันเจ้าบารมีผู้ใหญ่ขออะไรก็ได้กระสมดังบังลาบสังได้กระแต่งมาลูกมาขอ องค์เจ้า ผู้ใหญ่ เอ้ยให้ทำบุญ เอ้ย ผมว่าเจโชคชัยสกุลหงกับศิลปิน ลูกหลานองค์หลวงพ่อใหญ่วัดบ่อแก้วจากเมืองเสลภูมิร้อยเอ็ดมายามพี่น้องทางอำเภอนาพี่น้องกระนวลจังหวัดขอนแก่น หรือว่ามายามพี่ยามน้องคำที่นี่บ้างเจมาหอดแล้วฝากมาลูกเป็นเต้าพี่น้องได้เด้อ สาวๆด้านหลังขยับมาครับ มองเสียงบอลสมพรก่อนเสียงบอลสมพรก่อนเอาเสียงอ่อนอ่อยแรงยิ้มเยี่ยมแดงอ่อนนายที่ชกใจส่งเสียงสะอ่อนลองที่บอกมาเออ เออ มาก่อนใจเราจากกินกับหมอลำกินสีที่ขอได้แรงใจไปทางไหนเห็นหน้ามาจากให้กำลังใจบ่มีบ่มีแรงไง โอ้ บอกตรงว่าคือเก่า เสียหาหมองเศร้าน้ำได้จังได้อยู่ได้นอนแรงใจแฟนทุกทั่วแดนให้ดังเชียร์ชาวไทยที่พี่ก็บอกมีปัญหาชาติบาบาอยู่พระคุณ แสนปราบปลื้มนั้นจำบ่ลืมบ่ยืนมือมาซอยแสนปราบปลื้มนั้นจำบ่ลืมบ่ยืนมือมาซอยคนเส้นทางได้ผ่านมาบ่ขาดจักคนดอยสุดีตั้งแต่ปีของลำยางคนเดินตั้งต้นเมื่ออาวันบอกว่าเป็นอย่างน้อยมาถึงยังสู่ลูกเขามาเป็นศิลปินที่มีเสียงสู่ต่อไป ลูกหลานองค์หลวงปู่ใหญ่แห่งวัดเกาะแก้วที่เสลภูมิบนบานถูกใจที่ทุกปีนาทีได้พอของกระสุนสิ่งใดที่ลูกเคยตกลงหลวงปู่จึงคงประตูของดวงใจอยากได้หัวใจไปสู่ให้แฟนลำอยู่อย่าทิ้งใจสายเอามือเขียนคำว่ารักหลบลงปากกลางของดวงใจจดจำหมอลำเจโชคชัยหักหน่อยก็ขอหักหลายๆโดนโดนไปอย่าเฝ้าลืมกันเด้อ เสมอกันทั้งไปและคนหักตนตนอย่างนี้หน่อยนายอยู่น้ำกันไปว่าเสียงใช้กับนาตะลุงป่าผู้สุคนเสียงแฟนคนเป็นที่เอาใจพี่น้องช่วยประคองให้โด่งดังให้ดังเสียงเจโชคชัยส่งหาเจ้า ส่งหา เจ้า เออ ขอตอนรับพี่น้องที่มาหอดไงนะเด้อ กลับมาหาเราที่ไกลๆวันนี้พาพี่น้องอยู่น้ำกันหอดตีสองทั้งเพลงทั้งรับทุกรูปแบบบนเวทีขอบพระคุณคณะเจ้าภาพเอาหลายๆเด้อครับคืนนี้ขอเสียงคนโสดบ่มีผัวแน่ หน้าห้างก็แม่นที่แม่โอ้ อะไรออกมาเลยครับ ก่อนใส่ลำเพลินครับ เสียงกลองลมผสมสำเนียงอีสานส่วนประการเจ้างานแต่งกายงาม ลำพอน พอไม่เบาโชคชัยลูกหลานของเจ้าตอนนี้ก้าวเข้าสู่เวทีตอนนี้ก้าวเข้าสู่เวที โอ้ยนะมาที่บัดน้องไงทีมงานเดิมที่เคยงานไปพบที่เคยดังสมทางหนุ่มหมอแห่งใส่สีวิไลมนแสนประสงค์หนุ่มมามีข้าก้อนกันวงกูสมสามพี่น้องไปบอกคอยเป็นแขนคนต่างแก่แฟนหักแฟนหอมคนที่เคยลงหลอกก่อนมาทุกผ่าถ้าว่าจำได้หรือเปล่าแต่ก่อนน้องเยานั้นเคยทักมาวันนี้เล็กนั้น ยาหัวจะมาให้กำลังใจทักไปถึงติดต่อให้แฟนเขาชอบ FC ทั้งหลายต่างหากให้กำลังใจต่างหากก็ให้กำลังใจพวงมาลัยก็มี ขอบคุณบุญกุศลของคนในอ่างสวัสดีทุกท่านทั้งหลายที่น้องอายพ่อแม่ผู้ถือเป็นบุญมาก็สัทธามีงานน้อยงานหยังกะยาให้บอกมาที่มาตอนไปแท้บ่กินบุญบ่สิ้นขอเห็นเอาก็แก่พวกมันมาเดี๋ยวทั้งข้าวจับแขนทางของแม่ยังพอเมื่อที่ระดมเข้ามาใส่หนูเป็นบุญลูกที่ความรักพ่อแม่บุญทราบกำลังแสดงหลวงปู่ใหญ่ให้โชคมาแรงบารมีรักแรกโดนใจศรัทธาให้หาหมอลำกองใหญ่ขอเจโชคชัยมาช่วยแม่หน่อยนะขอบคุณเจ้าภาพนำพาขอบคุณเจ้าภาพศรัทธาประกอบมาขอเสียงเจ้าภาพนะครับนั่งใส่น้อง มาหาหมอลำไปได้เจ้าภาพ เดินไปหาแม่คนไปได้เอายาเฮ้ยเด็กน้องเอากันมาไปสมัยกันตักบังบอกอีกครั้งเอาดนตรีกันก่อนบอกอีกครั้งอีกครั้งเอาดนตรีกันก่อนใจจงใจมันไม่ส่งเสริมเด้อ ไปส่งเสริม เด้อเอาไว้ ผู้สาวกลุ่มใดเนาะไม่ได้ถือแก้วตะเวนแต่เนาะ สวัสดีทีมงานแม่ทัพเด้อครับพี่ สุขีสุขขังสตังมีใส่ครับพี่น้องผู้ใดปรบมือซื้อเลขก็ให้ถือ ซื้อถือทั้งบนถือทั้งล่างถือทั้งเลขเล่าเลขไทยถือตะพืชตะพืชไปเลยพวกนั้น สำหรับผู้ตบมือครับโอ้ซีหยอดกุมารมาคักแต่น้อนะฮะประเด็น ตื่นตั้งแต่3ก่อนแรกห่าวก็คอยอีกคอยเพราะถ้าสตาร์ทเคียงยังเจ้าดึกเอาดึกเอาเพื่อแห้งหรอกทักขนาดอาผมเบาเจโชคชัยสกุลโหงพี่น้องครับศิลปินหมอลำจากบ้านเล่าแขมตำบลกอแก้วอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องครับธรรมะทางหัวนาค่ำนี่ผมอยากมากับบ้านพ่อผมอยู่บ้านสนามชัยนะครับวันนี้เป็นโอกาสดีนะที่ท่องพี่น้องครับไปมาหลายหม่องหลายบอนเทือสิโค้งมาหาพี่น้องทั้งกระนวนทั้งหัวนาค่ำบ้านเกิดบ้านนอนคุณพ่อของผมดีใจหลายวันนี้ต้องขอบพระคุณทางด้านคณะเจ้าภาพเด้อนะครับที่โอกาสทีมงานของกิ่งธิดาดาวดวงใหม่นะครับมารับใส่ผลงานการแสดงเป็นคอนเสิร์ตลำซิ่งยุคใหม่สมัยใหม่แบบเต็มใหญ่เจ้าภาพจัดการจัดงานครั้งยิ่งใหญ่ทำบุญทำทานตุ่มพี่ตุ่มน้องแจกพี่แจกน้องแล้วจ้างหมอลำเบิงฟรีๆปรบมือให้เจ้าภาพผมจะบาทเนี่ยพี่น้อง แต่ผมมาหอดตั้งแต่6 โมงแรกคนละว่าก็เห็นเจ้าภาพอยู่ครับอยู่ใส่ละเจ้าภาพขอเสียงแนว เจ้าโอ้ นี่บอกเจ้าภาพ เป็นอย่างไรนี่ก็ได้ โอ้ย คนผู้งามจะไหนมาตื่นพ่อบันนี่เรามึงก็ได้เนาะ มึงก็ให้กูตื่นเนี่ยเป็นอย่างตื่นเบิดเรามึงก็ได้ ก็จงไว้จากเบ็ดเอาหน้าเวทีนี่ขอเสียงผู้สาวเหนือหน่อยโอ้ผู้สาวสำหน่อยนะครับ โอ้ หักตัวดิทางกระนวลมีแต่พวงงามเดี๋ยวพอกูก็ไปเอาเมียลอยเอ็ดว่ะ โอ้แต่อ่อนซ่อนเนาะมีแต่พวงงามพี่น้องยับมาหากันเด้อกับมาแห้งเชียร์แห้งใจนะครับเบิงคอนเสิร์ตลำสิ่งยุคใหม่กับทีมงานกิ่งธิดาดาวดวงใหม่มือนี้มาพี่น้องทางขอนแก่นทางกระนวนนะครับฝากเป็นลูกเป็นเต้าพี่น้องเบิงแง่ให้กำลังใจตลอดกำขึ้นหอดตี 2เนาะอยู่น้ำกันมือนี้มีพี่น้องเบิงทุกๆรูปแบบนะครับลำก่อนลำสิ่งนะครับแล้วก็ผล